เมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ ได้มีรัฐรัฐหนึ่งสถาปนาตัวเองขึ้นมานะคะ เรียกว่ากองทัพกอทูเลก็ได้นะคะ เป็นการประกาศเอกราชจากพม่าแล้วก็จัดตั้งนะคะ เป็นสาธารณรัฐกอทูเลนะ แต่ก่อนที่เราจะได้พูดถึงเรื่องของสาธารณรัฐกอทูเลที่ประกาศเป็นเอกราชจากพม่านะคะ เรามาพูดถึงที่มาที่ไปของรัฐนี้ก่อนนะ เชื่อว่าผู้ชมหลายท่านนะคะ เคยได้ยินคำว่ารัฐกะเหรี่ยงนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่คุ้นเคยกับคำว่ารัฐกอทูเลนะคะ คำถามคือนะคะกะเหรี่ยงคือใครแล้วก็กอทูเลคืออะไรนะคะ เกี่ยวข้องกันยังไง แล้วก็มีความสัมพันธ์กับประเทศไทยอย่างไรนะคะ เราจะมาทำความเข้าใจเรื่องนี้กันนะคะกะเหรี่ยงเป็นหนึ่งในชนชาตินะคะ ชนชาติพันธุ์ดั้งเดิมที่มีประชากรจำนวนมากในเมียนมา อาศัยอยู่ทางตะวันออกและก็ทางตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศตามแนวชายแดนติดกับประเทศไทยนะคะกะเหรี่ยงนะคะไม่ได้มีเพียงกลุ่มเดียวแต่ว่าประกอบด้วยหลายกลุ่มย่อยๆนะคะ เช่นกะเหรี่ยงสกอกะเหรี่ยงโปกะเหรี่ยงประดองแล้วก็กลุ่มอื่นๆมีทั้งกะเหรี่ยงพุทธกะเหรี่ยงคริสต์แล้วก็กะเหรี่ยงที่นับถือความเชื่อดั้งเดิมนะคะ พื้นที่ที่ชาวกะเหรี่ยงอาศัยอยู่ในฝั่งเมียนมาโดยหลักก็คือรัฐกะเหรี่ยงหรือว่าคาชิน State นะคะ เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด หรือว่าคริสตศักราชนะคะ หนึ่งเก้าสี่แปด นะคะ เมื่อพม่าได้รับเอกราชจากอังกฤษนะก่อนหน้านั้นอังกฤษก็เคยให้คำมั่นกับชนกลุ่มน้อยหลายกลุ่มนะคะ รวมถึงกลุ่มกะเหรี่ยงด้วยนะคะ ว่าจะมีสิทธิ์นะคะ มีสิทธิ์ในการปกครองตนเองในระบบสหพันธรัฐนะคะ แต่เมื่อพม่าได้เอกราชจริงคำมั่นเหล่านั้นก็ไม่ได้ถูกทำให้เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมนะคะ หนึ่งปีถัดมาคือปี สองเก้าสี่สอง นะคะ ชาวกะเหรี่ยงจึงจัดตั้งองค์กรการเมืองที่ชื่อว่าสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือว่า เค เอ็น ยู ขึ้นนะคะ แล้วก็ นี่เองนะครับจุดเริ่มต้นที่ทางชนชาตินี้นะคะ ได้เริ่มต่อสู้กับรัฐบาลกลางพม่านะคะ นี่คือจุดเริ่มต้นของสงครามการเมืองที่ยาวนานที่สุดในโลกกลุ่มหนึ่งนะคะ ทีนี้เรามาทำความเข้าใจกับคำว่ากอทูเลนะคะคำนี้นะคะไม่ใช่คำที่เพิ่งเกิดขึ้นใหม่นะคะคำนี้เป็นคำในภาษากะเหรี่ยงแปลได้ใกล้เคียงกับคำว่าแผ่นดินของเราหรือว่าบ้านเกิดของเรานะคะ ตั้งแต่ช่วงทศวรรษ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าห้าศูนย์ นะคะ เค เอ็น ยู ใช้คำว่ากอทูเลหรือเพื่อเรียกดินแดนในอุดมคติของชาวกะเหรี่ยงนะคะ ซึ่งต้องการปกครองตนเองมีภาษามีวัฒนธรรมและก็อัตลักษณ์ของตนเองนะคะ ดังนั้นคำว่ากอทูเลจึงเป็นคำพูดนะคะที่ผูกกับอุดมการณ์ไม่ใช่แค่ชื่อพื้นที่นะคะ แต่เป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้ทางประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานนะคะ พื้นที่ของกะเหรี่ยงที่ติดกับไทยนะคะ ก็จะมีบริเวณพื้นที่ที่ถูกรวมในแนวคิดของกอทูเลคืออยู่ติดกับประเทศไทยตลอดแนวชายแดนฝั่งตะวันตกนะคะ จังหวัดของไทยที่ติดที่เกี่ยวข้องโดยตรงที่ติดคันน่ะนะคะ ได้แก่แม่ฮ่องสอนตากกาญจนบุรี ราชบุรีและก็บางช่วงของเพชรบุรีนะคะ ด้วยความที่กะเหรี่ยงนะคะ มีพื้นที่ติดชายแดนของเรามากที่สุดมากยิ่งกว่าพม่าอีกนะคะ พูดได้เลยนะคะ เขาแทบจะเรียกได้ว่าเป็นรัฐกันชนของเราอะนะคะ ทีนี้เรามาพูดถึงกลุ่มอำนาจต่างๆในรัฐกะเหรี่ยงนะคะ ว่ามีกี่กลุ่มแล้วก็ใครคุมอำนาจอยู่ที่แท้จริงอะนะคะ กลุ่มในรัฐกะเหรี่ยงนะคะ ประกอบด้วยกลุ่มใหญ่นะ กลุ่มหลักแล้วก็เก่าแก่ที่สุดก็คือกลุ่ม เค เอ็น ยู นะคะ หรือว่าสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงนะคะ เป็นกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็เป็นแกนหลักทางประวัติศาสตร์นะคะ กลุ่ม เค เอ็น ยู ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปีพศสองพั พันสี่ร้อยเก้าสิบ นะคะ ช่วงปลายๆนะคะ มีทั้งฝ่ายการเมืองแล้วก็ปีกทหารที่เรียกว่า เค เอ็น แอล เอ นะคะ กลุ่ม KNU ถือว่าเป็นตัวแทนกะเหรี่ยงในเวทีนานาชาติมายาวนานนะคะ เป้าหมายหลักและถึงปัจจุบันของเขานะคะ ก็คือสิทธิการปกครองของตนเองในระบบสหพันธรัฐ ไม่ใช่การแยกประเทศแบบรัฐเอกราชในทันทีทันใดนะคะ กำลังทหารโดยประมาณของกลุ่ม เค เอ็น แอล เอ มีนักรบประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน นายนะ KNU จึงถูกมองว่าเป็นกลุ่มที่มีความชอบธรรมสูงสุดนะคะ ในหมู่ของกะเหรี่ยงนะคะ กลุ่มที่สองคือกลุ่ม บี จี เอฟ หรือว่ากองกำลังชายแดนฝ่ายรัฐบาลเมียนมานะ กลุ่มนี้เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่สำคัญมาก แต่ว่าคนไทยอาจจะไม่ค่อยรู้จักนะคะ ชื่อเต็มๆก็คือ Border Guard Force นะคะ กลุ่ม บี จี เอฟ คือกองกำลังที่แยกตัวออกมาจากกะเหรี่ยงบางส่วนในอดีต แล้วก็เข้ามาอยู่ภายใต้โครงสร้างของกองทัพเมียนมานะคะ จะทำหน้าที่คุมพื้นที่ชายแดนนะคะ มีบทบาทด้านความมั่นคงการค้า แล้วก็ด่านชายแดนนะคะ จึงถูกมองว่าเป็นฝ่ายรัฐบาลเมียนมานะ มีกองกำลังทหารโดยประมาณนะ ในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงประมาณ หกพัน ถึง แปดพัน นายนะคะ ในทางปฏิบัตินะคะ บี จี เอฟ มีอิทธิพลจริงในหลายพื้นที่แม้จะไม่ใช่ตัวแทนทางอุดมการณ์ของชาวกะเหรี่ยงทั้งหมดนะคะ กลุ่มที่สามก็คือกลุ่ม DKBA กลุ่มนี้นะคะจะแตกต่างนะคะแตกต่างก็คือว่าเขาเป็นกลุ่มนะ แยกออกมาจากกลุ่ม KNU นะคะ เขาจะแตกต่างกันในเรื่องที่มุมมองของทางศาสนานะคะ กลุ่ม DKBA นะคะ หรือชื่อภาษาอังกฤษว่า Domestic Karen Buddhist Army นะคะ กลุ่มนี้นะคะ เป็นกลุ่มกะเหรี่ยงพุทธนะคะ แยกตัวมาจาก KNU ตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะคะ โดยมีเหตุมาจากความขัดแย้งด้านศาสนาแล้วก็การเมืองภายในนะคะ ช่วงหนึ่งของกลุ่มนี้นะเคยร่วมมือกับกองทัพเมียนมา แต่ว่าปัจจุบันแตกย่อยออกมาเป็นหลายสายนะ บางส่วนก็เป็นกลาง บางส่วนก็เอียงไปทางฝ่ายรัฐบาลเมียนมานะ มีกำลังทหารโดยประมาณของ DKBA อยู่ประมาณ สองพัน ถึง สี่พัน นายนะ บทบาทของ DKBA ในปัจจุบันไม่เด่นเท่าในอดีตนะคะ แต่ว่ายังมีอิทธิพลอยู่ในบางพื้นที่นะคะ ทีนี้ก็มาถึงกลุ่มใหม่นะคะ ที่เราจะพูดถึงนะคะ คือกลุ่ม KTLA นะคะ กลุ่มนี้นะคะอยู่ในสื่อกระแสหลักที่กำลังพูดถึงเป็นอย่างมากในช่วงนี้นะคะ KTLA หรือว่ากอทูเลอาร์มี่นะคะ เป็นกลุ่มที่เพิ่งเกิดใหม่ในช่วงไม่กี่ปีนะคะ คือได้สถาปนากลุ่มขึ้นมาก็ช่วงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ แยกออกมาจากโครงสร้างเดิมของกะเหรี่ยง KNU นะคะ เป็นกลุ่มที่ประกาศตั้งสาธารณรัฐกอทูเลขึ้นมานี่เองนะคะ เน้นแนวคิด เอกราชเต็มรูปแบบนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้รับรองจาก KNU นะคะ แล้วก็ยังไม่มีการรับรองจากนานาชาตินะคะ มีกำลังทหารโดยประมาณของกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มเล็กๆนะคะ ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย นายนะคะ ผู้นำคนสำคัญของกลุ่มนี้ซึ่งเป็นผู้ประกาศเอกราชออกจากสหภาพเมียนมานะคะ คือเนอร์ดาเมียนะคะ เขาเป็นบุตรชายของนายพลโบเมียนะคะ อดีตผู้นำสูงสุดของ KNU นะ ผู้ซึ่งได้ถูกยกย่องว่าเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของชาวกะเหรี่ยง KNU นะคะ ซอเนอร์ดาเมียนะคะเคยดำรงตำแหน่งสูงในระบบโครงสร้างของ KNU นะคะแล้วก็เคยเป็นถึงผู้บัญชาการทหารสูงสุดของ KNLA ในช่วงหนึ่งนะคะ แต่ต่อมานะเขาก็ได้ถูกขับออกนะคะจาก KNU นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีสายเลือดแล้วก็ตำแหน่งทางการเมืองนะคะ แต่ในช่วงหลังๆนะซอเนียดาเมียนะคะมีความขัดแย้งกันนะนะคะกับผู้นำ KNU รุ่นปัจจุบันนะคะประเด็นหลักๆที่พูดถึงนะคะได้แก่ความเห็นด้านยุทธศาสตร์ทางการทหารแล้วก็การไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของโครงสร้างองค์กรนะแล้วก็ความไม่ลงรอยทางด้านอำนาจของการควบคุมกำลังพลนะคะและอีกเรื่องสำคัญนะคะที่ทำให้นายพลซอเนอร์ดาเมียนะคะถูกขับออกก็คือจุดดำจุดหนึ่งที่เขาได้สร้างขึ้นนะคะก็คือ ข่าวที่เขานะคะได้มีการสังหารพลเรือนผู้บริสุทธิ์นะคะถึง ยี่สิบห้า รายนะคะ หลังจากที่เขาถูกขับออกนะคะจาก KNU ในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เซอร์เนอร์ดาเมียนะคะก็ได้จัดตั้งกลุ่มใหม่ที่เราเรียกว่า KTLA หรือว่ากอทูเลอาร์มี่ขึ้นมานะคะเขาได้ประกาศชัดนะคะว่าไม่ขึ้นกับ KNU แล้วก็ยึดแนวคิดเอกราชเต็มรูปแบบของกะเหรี่ยงนะอธิบายเข้าใจง่ายๆนะคะ KNU ต้องการอำนาจปกครองตนเองในรูปแบบของสหพันธรัฐนะคะส่วน KTLA ต้องการรัฐเอกราชแยกจากเมียนมานะคะนี่คือความต่างของอุดมการณ์นะคะการประกาศสาธารณรัฐกอทูเลเมื่อวันที่เจ็ดมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะของสาธารณรัฐกอทูเลนะคะพร้อมตั้งรัฐบาลโครงสร้างฝ่ายบริหารแล้วก็แต่งตั้งซอเนอร์ดาเมียเป็นผู้นำสูงสุดของรัฐใหม่นะคะเพราะนั้นการใช้คำว่ากอทูเลนะคะไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่ว่าเป็นคำในภาษากะเหรี่ยงที่หมายถึงแผ่นดินของเรานะครั้งนี้นะคะกลุ่ม KNU ซึ่งใช้คำนี้มานานแล้วในเชิงอุดมการณ์นะคะก็ได้ออกมาปฏิเสธทันทีโดยระบุว่าไม่รับรองการกระทำของ KTLA นะแล้วมองว่าความเคลื่อนไหวนี้เป็นความเคลื่อนไหวส่วนบุคคลนะคะไม่สะท้อนฉันทามติของชาวกะเหรี่ยงทั้งหมดนะคะทีนี้ถ้าเรามองในมุมมองของรัฐบาลเมียนมานะรัฐบาลเมียนมาไม่ยอมรับรัฐใดๆและมองว่าเป็นการขบฏนะคะไม่มีสถานะทางกฎหมายนะคะนี้ถ้าเรามองไปในมุมมองของนักวิเคราะห์นะนักวิชาการและสื่อต่างประเทศนะต่างมองว่า KTLA เป็นกลุ่มขนาดเล็กมีกำลังประมาณหลักร้อยถึงพันต้นๆนะคะฉะนั้นการประกาศรัฐจึงถูกมองว่าเป็นการเคลื่อนไหวเชิงสัญลักษณ์นะมากกว่าความเป็นรัฐจริงนะนั่นก็คือเหมือนกับว่าเป็นรัฐในฝันแค่นั้นเองนะส่วนมุมมองของประเทศไทยนะฝ่ายไทยแสดงท่าทีระมัดระวังนะไม่รับรองรัฐใหม่แต่ว่าจับตาอย่างใกล้ชิดนะคะเพราะพื้นที่ของ KTLA เนี่ยเคลื่อนไหวอยู่ติดกับชายแดนของไทยโดยตรงนะสรุปแล้วนะ KTLA ก็คือผลลัพธ์ของความแตกต่างทางอุดมการณ์และความขัดแย้งภายในของรัฐกะเหรี่ยงเองนะการประกาศสาธารณรัฐกอทูเลจึงไม่ใช่จุดเริ่มต้นของรัฐใหม่นะแต่เป็นบทใหม่ของความแตกแยกนะคะในประวัติศาสตร์การต่อสู้ของชาวกะเหรี่ยงนะคะแต่และสำหรับประเทศไทยเรานะคะนี่ไม่ใช่เรื่องไกลตัวนะคะเพราะทุกความเคลื่อนไหวนะคะสะท้อนถึงเสถียรภาพชายแดนของเราโดยตรงนะคะถึงแม้กอทูเลนะคะจะมองว่าเป็นสาธารณในฝันหรือว่าเป็นการขายฝันก็จริงแต่เราก็ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดเพื่อความมั่นคงของชายแดนด้วยค่ะ